เอาละสุขสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์ พี เอส Channel มื้อนี้เรากำลังมาหาขี่รถล้อลินกันอยู่ สถานที่ต่อไปก็คือสิเป็นกองครัวปิ้งไก่หมองเก่า แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ไปเมื่อยแห้ง พาไอ้น้องมาหาเฮ็ดธุรกิจก่อน
ธุรกิจยังเขิน
ธุรกิจมืด เว้าช่วยกูได้ติสังทอง เจ้าห้องเพลงบ่
อืม
เจ้าเองอะไรของเพลง
นี่ในเพลงไปนี่
ใช่เปิดดูล่ะอ๋อ
อ๋อนี่มีอะไรก็ยังอักลง
อยากอักกันไหว
อยากเสื่อง
เปิดสิฟังนี่นะ
จะได้จะสีดัง
เอาวันเถอะ
ห้อย เพลงยังเหรอ
มี เอ็ม วี ข้างแน่บ่ล่ะ
ใส่เพลงเบิ่งได้ติ้
โอ บ่ในพี่เพลงมีช่างเลยคักแล้วเด้อ
เจ้าว่าห้องอ่ะ
เออ
นาเจ้าว่าอย่างน่ะ
เอาคือข่าวเดียวสิหมดแบบ
เออ
ใส่เบิ่งได้ติ
บ่เคยเล่นนะ
ใน YouTube บ่
โอ้หกสิบเจ็ดคนก็จะมาขายหมู่
แม่ได้ส่องหนึงอีก
โอ้โห
โอ
ส่องตัวลายๆนะมาดู
้ สองหกสิบเจ็ดคน
แค่นั้นสิได้ดัก
ลง ลงไปออกมา